ก็สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับแอดมิน 321 Let's go อีกแล้วนะฮะ วันนี้พวกเราก็มีทริปไป เวโรนานะฮะเวโรนาวังน้ำเขียวนะครับบนเขาใหญ่นะฮะวันนี้ วันนี้ก็มีรถหลายคันมากเลยนะครับมี CBR 650 R แล้วก็ F อีก 3 คันนะฮะ แล้วก็มี ZX10 Hayabusa โอ้เพียบนินจา300ก็มีนะไปกันได้หมดนะครับ เราไม่ซีเรียสนะฮะเราชิวๆครับผม ไปฮะเดี๋ยวไปขับรถกันดีกว่า
เจอกันพวก
ไปครับไปครับ วันนี้อยากจะบอกว่าน่าจะมันนะโอ้โหต่างคนนี่แบบว่า ไม่ได้ขับรถกันนานนะฮะแล้วรวมตัวกันแบบเสี้ยนๆ ต้องจัดกันหน่อยแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะขับเร็วหรือเปล่านะเห็นคุยกันบอกว่าจะขับแค่120ยืนพื้น120เดี๋ยวมารอชมกันดูว่า120จริงหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ดูจากการออกตัวนี่ผมว่าไม่ใช่120แล้วแหละ ไปครับไปเรื่อยๆ นี่พี่ Z800 นะฮะ Z800 นี่เป็นรถที่โคตรเท่เลยนะฮะผมบอกเลยชอบมาก โคตรจะอยากได้ มาดูนะฮะโอ้โหบอก120ครับตอนนี้เกิน120แล้วนะฮะ คนนำข้างหน้านี่ไม่รู้หายไปไหนโอ้โหพี่ Z800 รอผมด้วยพี่ ทำโคตรไว เสียดจริงว่ะ โอ้ แซงแล้วพี่แซงก่อน โหคนนำข้างหน้าหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้โหขับ220แล้วนะยังตามไม่ทันไม่รู้หายไปไหนแล้วคนนำ CBR นี่แม่งแรงจริงว่ะ สุดยอดสุดยอด โอ้โห กว่าจะตามทัน ขับโคตรไว ไหนบอกกันว่าขับ120วะเนี่ย เร็วเกิน ไปครับไปเรื่อยๆวันนี้นี่อากาศดีมากเลยนะฮะเหมาะกับการขับรถสุดๆเลย สุดยอด ตอนนี้เราก็อยู่เส้นนครนายกนะครับโอ้โหเส้นทางอีกยาวไกลนะฮะ โอ้สวัสดีพี่ๆไปเที่ยวไหนกันนั่นน่ะทัวริงเมื่อกี้
ขอหน่อยขอหน่อย
มากันแล้วนะฮะพี่อาญาก็มาแล้ว มาลองดูนะฮะ คนขับ120มันจะขับเร็วขนาดไหนลองดูดิ บอกว่า120จริงหรือเปล่า เอาอีกแล้วไปอีกแล้วเว้ย ไหนบอก120วะ เหี้ย เอาตามสิครับรออะไรล่ะฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ยหายไปไหนแล้วนั่นน่ะ รีบเกิน ตามครับตาม ไอ้เหี้ยหายแล้วหาไม่เจอแล้วเว้ย เชี่ย ไปฮะ โอ้ย203 24แล้วฮะ เชี่ย25แล้วเนี่ย ตามไม่ทันเลยเว้ยอะไรเนี่ยขับไวอะไรขนาดนั้นเนี่ย ยืนพื้น120ไม่มีจริงนะฮะ โอ้โห ขับ205ยังตามไม่ทัน กดกันขนาดไหนวะนั่นน่ะ โอ้ อยากจะบอกว่าโอ้โหขับ250เป็นครั้งแรกนะขึ้นขนาดนี้ เร็วเกินนะไม่ไหว กลัวหัวสะบัดมากเลยนะครับเพราะว่าการสะบัดยังไม่ได้ใส่ด้วยรถผมแล้วแบบ ถอดกระจกบ้างถอดท่อบ้าง คือ R6 มันเป็นรถที่เบานะฮะแล้วหัวมันค่อนข้างเบารู้สึกว่า เหมือนจะปลิวยังไงไม่รู้ขับไปได้ไงวะ250เนี่ย ถ้าเราขับตัวพันอย่างเงี้ย299 290อย่างเงี้ย จะบ้าตายขับไปได้ยังไงวะ เหี้ยเอ้ย พอเลยฮะผม ถ้ารีบก็ไปก่อนเลยครับขอขับเรื่อยๆแล้วกันแค่นี้พอ ชิลไม่ไหวนะฮะน่ากลัวเกินไป จบทริปนี้นี่ ต้องเก็บตังค์ซื้อกันสะบัดเลยนะเนี่ย ขับเร็วเกินไม่ไหว ดูดิดูเขาขับกันดิ แม่งรีบไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ ไม่เอาเลยฮะ ขอครั้งเดียวพอ250แค่นี้พอแล้วไม่เอาเลยครับไม่ขับไวแล้ว เร็วเกินน่ากลัวมากครับโอ้โหบอกเลยว่าน่ากลัวจริงๆเชี่ย มันเหมือนจะบินนะขับรถอ่ะแล้วแบบ มันเหมือนเรา กำลังบินอยู่อ่ะมันไม่ได้ขับรถแล้วอ่ะเร็วเกินนะฮะ โอ้ ขอขับธรรมดาดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว นะฮะ ผมรู้สึกได้เลยว่าคนข้างหลังนี่ พี่Z800นี่ขับตามหลังจี้ตูดมาติดๆเลยนะฮะโอ้โหขับกันเร็วจริงๆอยากจะบอกว่า สุดยอด ขนาด นินจาเอ้ยนินจา300ใช่โอ้โห หมอบอ่ะหมอบตลอดทางหมดหมอบอ่ะ ตามทันแล้วนะขับกันไวจริงๆพวกนายเนี่ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า โอ้ 120เหรอ ขับ120อ่ะ เซลฟี่ไง เอ้ยเดี๋ยวออกไฟแดงนี้ เดี๋ยวออกไฟแดงเราลองยกล้อดูหน่อยดีกว่า โอ้ยเป็นไงล่ะยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยไอ้สัส โอ้ขอพอแล้วนะพี่ ไม่ขับเร็วแล้วครับ ยอมเลยฮะ น่ากลัวเกินครับ ไอ้เหี้ย เอาไปอีกแล้ว โอ้โห CBR นี่แม่ง เอาเรื่องจริงๆเลยเว้ย ยอมฮะยอม ไม่อยากตามนะครับผม น่ากลัวเกิน โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็น EP 1 แล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยว ติดตามชมกัน EP 2 นะฮะ เดี๋ยวมีโค้งสวยๆให้ดูเพียบเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับ 321 Let's go Let's go.